Bangkok Gossip กระซิบ
คุณกิติค่ะคุณกิติวันนี้นะคะก๊อฟแก๊ปพร้อมกับรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบมาในมาดผู้ประกาศข่าวค่ะเพราะวันนี้นะคะก๊อฟแก๊ปอยู่ที่งานเปิดวิกบิ๊กสาม The New Normal ค่ะวันนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปตื่นเต้นมากจะมาเจอกับผู้ประกาศข่าวทั้งห้าท่านค่ะโหอยากรู้มากสไตล์อ่านข่าวของแต่ละท่านนี่เป็นอย่างไรตามไปชมกันเลยค่ะคุณกิติคนแรกนะคะคุณกิติ
อยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้มีข่าวอะไรแจ้งมาได้เลยนะครับ
คุณกิติค่ะคุณกิติปีหกสี่ค่ะรายการของคุณกิติเนี่ยจะนำเสนออะไรให้กับคุณผู้ชมทางช่องสามบ้างคะ
จะมีความเข้มข้นมากขึ้นทำยังไงให้คนดูเราแล้วเชื่อได้ทันทีไม่ต้องไปตรวจสอบที่อื่น
ถ้าเกิดมีเรื่องจะร้องเรียนเนี่ยสามารถร้องเรียนกับคุณกิติได้ไหมคะ
ได้เลย
ตอนนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปสวยเป็นเหตุค่ะ
สงสัยอันนี้สามมิติอาจจะไม่เหมาะต้องไปหาทนายสงกรานต์
ต้องถามนิดนึงค่ะปีหกสี่เนี่ยข่าวค่ะที่คนเนี่ยจะได้รับชมพี่หมวยทางจอทีวีช่องสามเนี่ยมีความเข้มข้นยังไงบ้างคะ
โอ้โห ต้องติดตามเลยนะคะ ทันเหตุการณ์พึ่งพาได้ ข่าวที่อัปเดตในรอบวันติดตามได้ที่เรานะคะ
พี่หมวยแล้วถ้าเกิดก๊อฟแก๊ปเนี่ยโดนผู้ชายแบบทำไม่ดีไม่ร้ายเนี่ยพี่หมวยจะรับร้องเรียนไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งไปให้พี่หนุ่มค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปออกโหนกระแส เดี๋ยวไปออกโหนกระแส
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาเมาส์กับเราบรรดาผู้ประกาศข่าวสาวสวยมากความสามารถกันต่อ
คุณไบร์ทค่ะต้องถามนิดนึงค่ะข่าวในปีหกสี่ของช่องสามที่คุณไบร์ทได้อ่านเนี่ยมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างคะ
ก็เรื่องเล่าเช้านี้ยังเข้มข้นเหมือนเดิม ดังนั้นก็ฝากรายการด้วยค่ะ ติดตามกันได้จริงๆตีห้าครึ่งก็มีเรื่องเล่าหน้าหนึ่งแล้วหกโมงเช้าเราก็เจอกันเหมือนเดิมเข้มข้นเหมือนเดิมเรื่องเล่าเช้านี้
วันนี้ค่ะยืนอยู่หน้ากล้องแล้วอยากให้ให้คุณไบร์ทเนี่ยช่วยเล่าข่าวในสไตล์ของตัวเองสมมติว่าก๊อฟแก๊ปโดนผู้ชายทำไม่ดีไม่ร้ายค่ะจะแจ้งยังไงดีคะ
เกิดเหตุมีสาวสวยคนหนึ่งนะคะ ถูกผู้ชายใจร้ายทำร้ายร่างกายค่ะ เจ็บช้ำทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ ตอนนี้ตำรวจกำลังตามหาตัวผู้กระทำอยู่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้ก๊อฟแก๊ปอยู่กับคุณไก่ภาสิทธิ์ค่ะกอไก่เหมือนกันเลยเนื้อคู่กันหรือเปล่าคะเนี่ย
อันนี้ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
คุณไก่ค่ะวันนี้ค่ะมางานเปิดวิกบิ๊กสามนะคะปีหน้าเนี่ยรายการของคุณไก่เนี่ยคืออะไรมีอะไรมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมทางบ้านบ้างคะ
สามรายการเหมือนเดิมนะครับก็จะมีรายการเรื่องเล่าหน้าหนึ่งเรื่องเล่าเช้านี้แล้วก็เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์
อยากให้เล่าข่าวนะคะในสไตล์คุณไก่ภาสิทธิ์เนื้อหาในเรื่องเนี่ยคือก๊อฟแก๊ปเนี่ยนะคะเป็นที่รักของทุกคนเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเช้านี้นะครับไม่น่าเชื่อเลยครับมันเป็นเหตุการณ์ที่สุดจะระทึกนะครับวันนี้คุณก๊อฟแก๊ปกลายเป็นคนที่ทุกคนรักไปแล้วครับ
จะดีเหรอ
จากที่ก่อนหน้านี้ไม่มีใครที่สนใจเขา
พอค่ะพอค่ะเนื้อหาเริ่มน่ากลัวนะคะเกือบจะเป็นอาชญากรรมแล้วค่ะคุณไก่ค่ะตอนนี้ดิฉันยืนข้างคุณนิตินันท์ราชนิยมนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะรอเรือชัดมากรอเรือชัดมาก
มีอะไรจะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมทางบ้านช่องสามบ้างคะ
ของพี่โอ๊คเวลาเดิมตีสี่ครึ่งถึงตีห้าครึ่งหนึ่งมกราคมนี้เจอเจอ กันนะคะ รายการของเราเปิดใหม่ล่าสุดข่าวสามยามเช้า
สุดท้ายค่ะคุณนิตินาถค่ะ อยากให้คุณนิตินาถเนี่ยพูดข่าวในสไตล์ของคุณนิตินาถสักหนึ่งประโยค สมมตินะคะกอบแก๊บค่ะกำลังเป็นที่เอ็นดูของผู้ชายทั่วไป
คุณผู้ชมคะ ในขณะนี้มีข่าวใหญ่ระดับประเทศนะคะ มีผู้ชายเอ้ยผู้หญิงเอ้ยไม่สังกัดเพศค่ะ นั่นเขากำลังเป็นที่สนใจของประชาชนทั้งโลกใบนี้ คุณต้องจับตามองสำหรับนางเอ้ยนางสาวก๊อบแก๊บคนนี้ค่ะ
มีความสุขมากนะคะ ได้พบกับพี่โอ๊คในวันนี้ ขอบคุณค่ะ
สิบกระซิบ
Bangkok Gossip กระซิบ